โอเคพร้อมนะ
โอเคครับ
ถ้าพร้อมแล้ว
เริ่มครับ
แต่นี่ปิดตาลูก
จับเวลาครับเริ่มได้เลยครับ
เฮ้ยถูกแต่นี่ถูกแต่นี่ถูกอันนี้ไม่ต้องพลิกอันนี้ไม่ต้องไปแต่นี่ไป
โอ้ย โห สกายส
แต่นี่ไปแล้ว
สกายแม่นมากอะ
อุ้ยสกายจำได้เหรอ
สกายแม่นมาก สกายจำได้แน่เลยอะ
เออ เออ เออเอาแล้ว พลิกเออ เออสกายพลิกแต่นี่พลิกกลับเอาละ
เฮ้ยเป็นการสู้ที่
นานี่กระจกไปทีลูก
เฉียดฉิวนะ
เออ
อันนี้เลยเลยเลยนี่เลยเลยนี่เลย
สกายมาซ้ายซ้ายสกายมาซ้ายสกายมาซ้าย
ซ้ายซ้ายสกายซ้ายสกายซ้ายซ้ายซ้าย
สกายซ้ายซ้ายซ้ายเออ
เออซ้าย
สกายพลิกนานี่พลิกรัวๆนานี่พลิกรัวๆ
สกายซ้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 ายเอ้ยโอ้ยสุดยอดอ่ะ
นานี่พลิก นานี่พลิกเออ
เอ้ยเอ้ย
เออ เออมีอะไรอันไหม
มันมันมีอีกหลายอัน
เออ ไม่ นี่ เออ นานี่ไปขวาสกายมาซ้ายเร็ว นานี่ไปขวาเร็วนานี่ไปขวา เออสกายพลิกเออนานี่
เออ
ขวานานี่ขวาไว้ก่อนขวา
ไปไปไปซ้ายซ้ายซ้าย
อันนี้ไม่พลิกพลิกคืนพลิกคืนนานี่พลิกคืนนานี่พลิกคืนเออนานี่ขวาเร็ว
ซ้าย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 สกายซ้ายสกายซ้าย
เออ
เฮ้ย
เริ่มโยนแล้วเริ่มโยนแล้ว
ด้านหน้าด้านหน้าสกายด้านหน้าขึ้นด้านหน้าขึ้นด้านหน้า
เออถูกนานี่ถูกนานี่ถูกสกายโยนไปไหน
สกายขวาสกายขวาขวา
สกายขวาไว้ก่อนเอ๊ะสกายสีอะไรนะสกายสีดำเหรอ
ขวาขวาขึ้นหน้าขึ้นหน้าขวาขึ้นหน้าขวา
นานี่สีน้ำเงินใช่ไหมนานี่พลิกนานี่พลิกนานี่พลิกสกายพลิกพลิกพลิกอันข้างหน้าหรือข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเออ
ขึ้นหน้าขึ้นหน้า เหลืออีก
นานี่พลิก
สิบ
พลิกพลิกพลิกอันข้างหน้าข้างหน้าตัวเอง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 
เก้า แปด เจ็ด หก
มันไปไหนหมดแล้ว
ห้า สี่สามสองหนึ่งหมดเวลา บอกเลยว่าค่อนข้างขาดลอยมากเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะเอาคืนไมค์ให้ คือตอนนี้เท่าที่ดูจากสายตานะ นับสีน้ำเงินได้ได้ห้าอันเองอะ เฮ้ยแต่เมื่อกี้เมื่อกี้เหมือนกับสกายมีกลวิธีในการเล่นยังไงอะ
พอสกายเขาพลิกได้ปุ๊บอะเขาโยน
ก็เขาบอกอันไหนที่ที่ใช่เราก็โยนให้มันไปอ่ะ
อ๋อ
เขามีเทคนิคนะอันไหนที่คิดว่าใช่ปุ๊บเขาปล่อยไกลเลย
ผมนึกว่ามันอยู่ที่เดิมไงผมก็หาว่ามันอยู่ไหนวะ
ใช่แล้วพอสุดท้ายอะตรงนี้คืออาณาเขตนั้นนี้ไงไม่เหลืออะไรเลย
ไม่เหลืออะไรเลย เออเหนื่อยไหมครับ
เมื่อกี้ เอ่อผมได้ยินทากาบอกว่าพ่อเขาสอนมาว่า <laughs> เราต้องใช้วิธีการอันแยบยลนะครับในการเป็นเจ้าป่า
เอ้ย
แต่ว่ามูฟาซาเป็นเจ้าป่า
ไม่เป็นไรผมชอบตัวแบดแบดผมเป็นสกาก็ได้ครับ
โอเค
สกาแอนสกาย
เออ
กาย
มียี่สิบอันใช่ไหมครับ
อันนี้เราไม่ต้องนับไหม
คือชัดเจนแล้วว่าเป็นสีดำของสกายเนี่ยสิบห้า